กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลาหน้าดินแบบธรรมชาติทุกๆท่านด้วยนะครับผมรวมไปถึงท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมตู่คนหลังคันกับช่อง YouTube Channel เทพบรรทมฟิชชิ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมพาน้าๆมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำสหกรณ์แปลงหกนะครับผม เอ่อ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงนะครับผมตอนนี้ผมลงเบ็ดไปสองคันก่อนนะครับ เอ่อ เอ่อมารอลุ้นกันนะครับผมว่าวันนี้นะครับเดี๋ยว รำบ่มนะครับที่เราทำเมื่อคลิปที่แล้วนะครับวันนี้ผมจะมาลองนะครับผม เอ่อว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะมีตัวให้น้าๆรับชมหรือเปล่านะครับผม เอ่อเดี๋ยวผมให้น้าๆรับชม บรรยากาศก่อนนะครับผม เนี่ยครับบรรยากาศ นะครับ ผมมาคนเดียวนะครับวันนี้ มีผมคนเดียวเลย นะครับจากคราวที่แล้วนะครับผมรู้สึกว่าผมจะอยู่ตรง นี้นะครับตรงเนินนี่ลงไปนะครับตอนนั้นได้ไปเยอะนะครับได้ไปหลายตัวเลย เดี๋ยววันนี้เราอยู่ข้างๆกันนะครับ ไปลองดูครับ ว่าตรงนี้เมื่อกี้ผมเห็นมันขึ้นตัวอยู่นะครับ ปลาขึ้นดีมากครับอากาศดีมากนะครับ ครึมๆหน่อยนะครับฟ้าฝน แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีครับผมแค่ออกมาก็โอเคแล้วครับผม นะครับผม ปลาตัวแรก หมานหมานหมานครับผม นะครับแล้วตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงนะครับผมผมย้ายหมายมากลับมา ที่เคยมาลงนะครับ ปลากินแล้วครับ เริ่มมีไซส์ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับผม ผมลงเบ็ดห้าคันนะครับ ไม่ทันได้เสร็จเลยครับผม มันกินแบบ จากที่อยู่ที่เก่าที่มันเงียบๆนะครับ กลับมาที่นี่แล้วเหมือนแบบ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอ้ย ครับ ครับผม เดี๋ยวต้องมีตัวใหญ่กว่านี้บ้างครับผม กินทุกไม้เลยนะครับ เปลี่ยนเหยื่อไม่ทันเลย นะครับผมเดี๋ยว ต้องลดจากห้ามาเหลือสักสองคันก็พอนะครับผมไม่ทันจริง
ห้าคัน ห้าคัน แปดสิบบาทครับ เอาแปดสิบบาทครับ เรือให้หลังหนึ่ง
เหลือสามคันแล้วเนี่ยเอาไม่ทัน เก็บไปก่อนเนาะอะไร ถ้าได้ยี่สกไปคืนวันเสาร์ตรงไหนลุง
อ๋อ
ถ้ายี่สกใหญ่ไปคืนวันเสาร์เขาตกตรงไหน
ก็อยู่ตกตำเนี้ยก็ลุงก็ไม่ไม่เฝ้าเขาอะ ตรงไหนมั่ว ตรงตำเนี้ยก็เริ่มได้ละ เนาะ เขาก็บอกบอกก็ลุงอ่ะ ตัดตรงไหนอ่ะ คนฮะไปออกคนละ นะดี เอาไปเลย
สองคันก่อนครับ เออ ไม่ทัน <laughs> เทพบรรทมบันเทิงจริงครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวมาเราดูตอนเย็นนะครับผมผลประกอบการยังไงนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีช็อตสวยๆเดี๋ยวจะ เอาให้นานารับชมนะครับผม ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วมั้งครับ เก้าโมงสี่สิบนะครับผมโอ้โหเฝ้าอยู่นะครับไม่ได้ไปไหนเลย เอาแล้ว แล้วไปฝ่ามือฝ่ามือนะ เอานานะครับผม เอ่อ ดีผมเห็นมันเป็นปลาชะโดขึ้นอยู่นะครับผมผมตั้งใจวันนี้ผมตั้งใจเอาตับไก่นะครับผม นี่ ครับแล้วชิงหน้านะครับผมแล้วก็ตะกั่วรูใหญ่หน่อยนะครับผมเบ็ดตัวเดียวนะครับไม่รู้เบอร์จีนุเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนู่นแหละ นะครับผม เดี๋ยวตีทิ้งไว้สองคันนะครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะได้ดูกลับบ้านหรือเปล่านะครับผม <laughs> ลองดูครับผม <laughs> นี่นะครับ ไป หน้าครับผม อันนี้ก็คันเก้าฟุตเหมือนกันนะครับผม ลอกเบอร์สามพัน สามพันนะครับผม เราจะเปิดหน้าลอกไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ปล่อยสายมันหย่อนๆไว้นะครับให้มันเดินถ้ามันเดินปุ๊บเราก็ เดี๋ยวค่อยมาสวนกันครับ ตีแช่ไว้เลยครับผม เผื่อวันนี้เราจะได้ ตัวแปลกๆกลับบ้านบ้างนะครับผม เราลุ้นกันต่อครับ ปลาทูก็มาครับ ลุ้นกันต่อครับผม เที่ยงวันแล้วครับ ก็ยังกินเรื่อยๆนะครับผม สามสิบตัวแล้วนะครับ ตอนเช้าก็ออกมาเช้านะครับผมไม่ได้มีกับข้าวอะไรมานะครับก็เนี่ยครับขนมปังเซเว่นนะครับ ลองท้องไปก่อนนะครับผม ลุ้นกันต่อตอนบ่ายครับผม มานะครับไฟป่านะครับ เมื่อกี้ก็ฝนตกตอนนี้ไฟป่า ครับหมอกควัน นะครับผม งั้นก็ฝากเรื่องเรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องไฟป่าต่างๆนะครับผม ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วครับผม เดี๋ยวก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับผม ส่วน เหยื่อสดนะครับผมผมเก็บแล้วนะครับผมไม่หือไม่อือเหมือนกัน นะครับผม ส่วนหน้าดินนี่เอาไม่ไหวนะครับผม หัวตาลเทพบรรทมกับรำบ่ม เทพบรรทมนะครับผมโอ้โหวันนี้ ไซแวนล้วนๆนะครับผม เดี๋ยวมารอดูนะครับว่า ปลาทั้งหมดที่เราได้ มีกี่ตัวมีเท่าไหร่กันบ้างครับผม รับชมกันเลยครับ อานานาครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งนะครับผมตอนนี้ผมหลบฝนอยู่ในรถนะครับผมถ่ายรถผม <laughs> ไม่ไหวครับผมกลัวฟ้ามากครับผมเพราะว่าเบ็ดของผมนี่เป็นกาไฟนะครับผม ล่อฟ้านะครับผม กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมันไม่คุ้มกันนะครับผม ที่จริงก็จะเก็บตั้งนานแล้วครับแต่ คืนครับคืน <laughs> ช่วงเย็นปลากินจัดนะครับผมห้าคันเหลือคันเดียวครับผม ไซส์ไม่ใหญ่ครับสี่นิ้วสามนิ้วสี่นิ้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาคัดกันครับว่าตัวไหนเล็กเกินเราก็ไม่เอานะครับอันไหนตัวพอกินได้เราก็เอากลับไปบ้านนะครับผม วันนี้นี่หัวตาลกับรำบ่มนี่เจอกันปุ๊บโอ้โหวันนี้บันเทิงครับผม <laughs> เสียดายครับผมฝนตกครับผม เดี๋ยวไปดูครับอากาศฝนตกเป็นไง อ๋อนะครับที่ผม ยังเหลือถังเหยื่อกระชังปลานะครับผมที่ยังไม่เอาเข้ามา จะมีน้าๆเขาเข้ามานะครับด้านโน้นนะครับมาสองสามท่านก็ยังสู้ฝนกันอยู่ อ่า รอสักพักครับผมเดี๋ยวจะเก็บของ นะครับเบ็ดผมตอนนี้คือแบบโยนเข้ารถก่อนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวค่อยไปบิ้วกันใหม่ครับผม <laughs> ไม่ไหวครับผมอันตรายครับผม นี่ครับผมประกอบการวันนี้นะครับผม โอ้โห นี่ปล่อยไปบ้างนะครับ ปล่อยไปบ้างแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่ากี่ตัวแน่นะครับผม แล้วก็ถึงจุดสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะครับผมเวลานี้ก็ประมาณเกือบเกือบหกโมงแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ต้องกลับบ้านนะครับผม กลับไปทำปลาอีก <laughs> หามาเองก็ต้องทำเองนะครับผม อ่า ครับผม ฝากด้วยนะครับกับ หัวตาลเทพบรรทมนะครับผมตอนนี้เริ่มมีสติ๊กเกอร์นะครับผมเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวจะวางขายตามร้านใกล้บ้านท่านนะครับผมเอาเป็นว่าใกล้บ้านผมก่อน <laughs> เออครับผมแถวหางดงนะครับผมเดี๋ยวจะเริ่มที่แถวหางดงก่อนนะครับผม ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมรำบ่มนะครับผมใครทำได้ทำเลยนะครับผมไม่จำเป็นนะครับผมว่า จะต้องใช้ลำธรรมดาหรือใช้ลำอะไรใช้ลำข้าวเหนียวหรือลำข้าวเจ้านะครับผมไม่เกี่ยวนะครับผมอะไรก็ได้นะครับผมทำรำบ่มนะครับผมและนานาก็สามารถผสมกับเหยื่อของนานาได้เลยนะครับผมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับกลับไปดูนะครับคลิปที่แล้วนะครับผมผมทำรำบ่มไว้ให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับผม และส่วนหัวตาลนั้นก็เหมือนเดิมครับผม inbox มาได้ครับผมใครใครนานาท่านใดที่สนใจนะครับผมในส่วนวันนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมเรื่องของขยะนะครับผม เสียดายนะครับผมวันนี้ยังมีเวลานะครับผมแต่ผมเก็บของหมดแล้วนะครับผมต้องกลับบ้านกันแล้วนะครับผม อ่า ขอขอบคุณนะครับทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมจนถึงท้ายสุดนี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจกันตลอดมานะครับผมยังไงก็ถ้าชื่นชอบ การตกปลาหมายธรรมชาติแบบนี้ก็อย่างไรก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ที่ไหนนะครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับช่วงนี้โควิดก็ระวังเนื้อระวังตัวกันด้วยนะครับผมใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับผมอ่าตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับผม <laughs> นะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผม เอ่อยังไงก็ล้างมือบ่อยๆนะครับผม ป้องกันตัวเองนะครับผมครอบครัวเรานะครับผม แล้วก็สังคมรอบข้างด้วยนะครับผมวันนี้เทพบรรทมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ